ในคลิปนี้นะครับพี่ฟรีโตสก็จะแปลงร่างเป็นเทอราโนดอนนะครับมันจะเป็นไดโนเสาร์ที่แบบว่ามีปีกอะทุกคนมันบินได้นะเออก็จะเอาตัวเนี่ยมาแกล้งพี่หวานกันนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปแกล้งสุดปั่นของพี่ฟรีโตสก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่การด้วยนะครับแล้วไปดูคลิปกันเลย let's go
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ส้มมากซี่เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่นะยูฮูเฮ้ยทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกับเออเอออะไรวะน่ะ
ทุกคนพี่หวานมาพี่หวานแบบยืนอยู่ ท่ามกลาง
เอ๊ะ
ฝูงช้างเฮ้หวานเอ๊ะอะไร
เอ๊ะ ช้างอยู่บนต้นไม้
อะไรช้างไหนไหนช้างบน
what
ต้นไม้อันนี้ขอลองโหนก่อนแล้วกัน
what the fuck ช้างอยู่บนต้นไม้
ลองโหนกดตรงไหนนะ
โอ้ทุกคนแบบว่าต้นไม้มันก็ต้นเล็กมากเลยนะช้างไปอยู่ได้ไงเนี่ย
นี่ไง ไหนช้างอ่ะโอ้นี่นะ
อุ้ย เออเจ้าช้างให้ให้ให้ฉันช่วยลงมาไหม
นี่ไม่ต้องช่วยอ่ะฮ่าฮ่าเดี๋ยวช้างกลับไปดีเดี๋ยวช้างกลับไปดี
โอ๊ยโอ๊ยฉันไม่ตั้งใจตีฉันไม่ตั้งใจตีฉัน ฉันจะโอ้ทุกคนโอ้ my god เราว่าจะไปีทุบแบบว่าตรงใบไม้แต่ดันไปแบบตีช้างเฉยเลย
เดี๋ยวช้างกลับไปด ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแกล้งพี่หวานนะครับด้วยการแปลงร่างเป็นเทอราโนดอนใช่ไหมเทอราโนดอนก็คือมันจะเป็นไดโนเสาร์บินได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูแล้วกัน
ถ้าเราไปใกล้มันมันจะตีเราไหมขอลอง เจ้าช้าง เฮ้ยมันไม่ทำอะไรเราฉันขอโทษนะฉันเอานี้ให้ละกัน ถือว่าเป็นค่าที่แบบว่าฉันเผลอไปทำร้ายร่างกายนายแล้วกัน
นี่นะครับนี่คือเทอราโนดอนนะครับทุกคนคือมันเป็นไดโนเสาร์แบบ
มาเอาเป็นว่าเราตัดไม้ดีกว่าทุกคนเอาต้นนี้แล้วกันเพราะมันอยู่ใกล้
เป็นไดโนเสาร์นกครับทุกคนคือมันบินได้นะเนี่ย
ก็อย่างที่พูดไปต้นคลิปนะคะทุกคนวันนี้จะมาเอาชีวิตรอดกันอืม
ผมก็จะมาแกล้งพี่หวานนะครับซึ่งแบบแกล้งกันเกียร์เลยทุกคนอ่า เรามาเริ่มแกล้งกันดีกว่า
เอาชีวิตรอดแบบไหนดีนะ
หวานจะชีวิตรอดไปไหนอะ
ถ้าแบบธรรมดาน้องๆจะเบื่อกันไหมอะ
ไม่เบื่อครับ
เอาแบบอื
ไม่เบื่อครับพี่หวานไม่เบื่อครับไม่เบื่อครับ
มปั่นไม่รู้อะทุกคนขอคิดก่อน
ไม่เบื่อครับไม่เบื่อครับ
คิดไปแล้วเออ เฮ้ย เสียงอะไรอะเสียงระเบิดเหมือนมีอุกกาบาตตกเลยทุกคน เสียงมันมาเออโอ้ คืออะไรอะช้างตดเหรอ โอ้โอ๊ยแบบว่าไม่ใช่ช้างตดแล้วแหละแล้วมันคือเออ โอ้ เอ๊ะอะอะไรเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยทุกคนแบบนึกว่าช้างตดซะอีกโอ๊ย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 ทุกคนโอ้ทุกคนโอ้โอ้โหโอ้ระเบิดนี้มันทำให้เราแบบว่าเด้งไกลมากทุกคนอะไรวะครับเนี่ย โอ้ว่ามันไม่น่ามีตามธรรมชาตินะ โอ้หมายว่ามันไม่น่ามีตามธรรมชาติจริงๆนั่นแหละ เฮ้ยใครแกล้งอะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ย โอ้โอ๊ยอะไรเนี่ย
พอแล้ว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 
name tag ใครเนี่ยโอ้ โอ้
พอแล้ว
หวานมั่นใจร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าต้องมีคนแกล้งเราแน่ๆทุกคนเพราะว่าไอ้พวกแบบระเบิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่ามีตามโอ้มันไม่น่ามีตามธรรมชาติอะเออเอ้ยทุกคนหวานไม่ไหม้เออฉันคือเทพเจ้าแห่งไฟทำไมอะหรือเพราะมันกินพริกเมื่อกี้ทุกคนกินพริกมันแบบมันร้อนแรง
เทพเจ้าแห่งไฟอย่างแอ็กอะครับ
เอ้ยทุกคนเราไม่ไหม้เอ้ยแต่เราดับไม่ได้อุ้ยเอ้ยแต่เราไม่ไหม้เอ้ยแต่เอ้ย
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ไหม้หรอ
แต่เราโดนมันคืออะไรโดนพิษเหรอ
โอ้ไม่นะเทพเจ้าแห่งไฟ
อุ้ยเราไม่ไหม้แต่เราโดนพิษ
ไหนลองดูอันนี้ซิว่าเธอจะ
อุ้ยทุกคน มันทำให้เราเดินช้าแล้วก็แบบทำให้เราอ่อนแอลงอ่ะโอ้ยไม่ได้อันตรายอันตรายอันตรายอุ้ยใครแกล้งวะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนมากดแท็บก็ไม่ขึ้นด้วยอุ้ยอุ้ยหมายว่าต้องมีคนแกล้งแน่เลยนี่ใครแกล้งออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะหรือว่าเป็นใคร
ไหม้หรือเปล่า
การแกใช่ไหมการเอาไปไหนดิโอ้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 ตอนโอ้โอ้ก่อนเราที่จะหาว่าใครแกล้งไว้ว่าเราไปหาที่น้ำก่อนดีกว่าเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะต้องมีอีกแน่ๆเลยทุกคนแล้วไปกันเลยก่อนแล้วทุกคนไปไปโดนนั้นยัน
เอ้ยหวานพูดอะไรอ่ะ
เนี่ยมาถึงน้ำแล้วแต่ว่าไฟก็ดับแล้วนะ
เอ
เฮ้ยโอ้ดูดิทุกคนหวานไม่ได้คิดไปเองมันมีไฟจริงๆเนี่ยดูตรงนั้นสิเฮ้ยให้ตายเถอะเอาไงดีโอ้อ้าว
อ
เอ้า อ้าว อะอะไรเออคือตั้งใจฉันโดนไฟใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าไม่มีทางหรอก
อ่าโดนผิดไปดิ
นี่แน่
อ๋อไม่มีทางไม่มีทาง
มาดีมาอ่ะอ้าวเฮ้ยใครแกล้งอ่ะทุกคนต้องมีคนแกล้งเราแน่ อาจจะ คือเมื่อกี้ว่าเหลือแค่ครึ่งหัวใจไง ครึ่งหัวใจไงเอาไงดีอ่ะคือจะมาเอาชีวิตรอดแต่ว่าแบบมาเจออะไรอย่างเงี้ยอุ้ยทุกคนแล้วของตกด้วยอาหารมันไปหมดเลยช้างก็ขวิดจังเลย
แล้วแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ เอว ผมน้ำหน้า ผมน้ำหน้า
เฮ้ยทุกคนแล้วเราไงดีต้องหาอาหารใหม่เออ
ผมน้ำหน้า
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยตัวอะไรอ่ะ อีว่ะมันเหมือน เหมือนอ้อ มันเหมือน เหมือนเหมือนมีจระเข้อยู่ใต้ดินเลยแต่มันไม่ใช่จระเข้อู้ช้างก็ขวิดจังเลยทุกคนอาจจะตายเพราะช้างแล้วเนี่ย
เหมือนเหมือน จระเข้อยู่ใต้ดิน ทำไมช้างมันเกเรอย่างเงี้ยช้าง
เราไม่ได้ทำอะไรมันซะหน่อย
ช้างอย่าเกเรได้ไหม
แต่เมื่อกี้มันเหมือนแต่มันเหมือนหนอนนะเอาดีๆหนอนหนอนแบบ
นอน
หนอนในทะเลทรายแต่มันไม่ใช่ทะเลทรายไง
what the f what what เหมือนนอน
แล้วก็เหมือนจระเข้ที่แบบแงบแงบที่แบบอยู่ตรงใต้ดินเลยทุกคนเอาไงดีอะหรือว่าเราจะหนีไปสร้าง world ใหม่ดีทุกคน
มาไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวมันจบคลิปเร็วเกินไป
ถ้าเราหนีไปก็แปลว่าเรายอมแพ้ในการแกล้งอะดิทุกคน
เฮ้ยใช่
ไม่เอาอะหวานใจสู้ทุกคนหวานสู้
อะไรนี่คือ monster ball อะไรคือ mon
มาดิใครแกล้งอะจะยอม
อะไรคือ monster ball
ไม่ยอมให้หรอก มาดิทุกคนหวานไม่ยอมแบบว่าหนีไปสร้าง world ใหม่ด้วยทำไมอะหวานจะเปิดโปงให้ได้ว่าใครเป็นคนแกล้งหวานไหนดูสิแม่อย่ามาเก่งกับฉันนะจ๊ะจะขออนุญาตไปตัดไม้ก่อนนะคะทุกคนโอ้แถวนี้มันแบบทำเลไม่ค่อยดีเลย
นี่ อันนี้มีนี่คือหนังสติ๊กใช่ปะ
ขออนุญาตไปตัดไม้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าถึงเราจะต้องเปิดโปงแต่เราก็ต้องแบบว่าเอาชีวิตรอดอยู่ดี
Monster Ball Monster Ball To a Living Entity Chapter คืออะไรอ่ะ
เราก็ต้อง ดำรงชีวิตไปกันนะคะทุกคนก็ตามนั้นเลยค่ะตัดไม้กันดีกว่าค่ะจึ๊บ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 ตัดด้วยพละกำลังที่เรามีนะคะทุกคน
เข้าไปในตัว เฮ้ย โอ้ยโปเกมอน โอเค
ถ้ามันดึกแล้วเนี่ยพวกสัตว์นักล่าจะต้องออกมาแน่เลยทุกคนเอ่อสัตว์นักล่าน่าจะเป็นพวกเสือหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออ
โปเกมอน
เฮ้ยอะไรอะอะ
โปเกมอน
ชะ
โปเกมอน
อะ อะ อะไรอะเหมือนโปเกมอนเลยเออโปเกบอลเลย
โปเกมอน โปเกมอน
คืออะไรอะมันเหมือนโปเกบอลเลยทุกคนแต่มันก็เหมือนเครื่องวาร์ปนะคืออะไรวะ หรือว่าช้างนี่เป็นช้างวิเศษ
ช้างพิเศษ
อ๋อหรือว่านี่เหรอการแกใช่ไหมการแกโอ้โอ้นี่แกกล้าตีเขาเหรอการฮะ
ไม่ใช่เขาซะหน่อยอ่าหวานตายแน่หวานตายแน่
แกกล้าตีอ่ะไม่ใช่การนี่ อ๋อนี่ไม่ใช่การนี่
หวานตายแน่หวานตายแน่
อ่ะ อุ้ย
นี่ช่วยหวานหน่อยแล้วกัน
หรือว่าจะเป็นการวะทุกคนแต่
โอเคผมว่าได้เราจะต้องได้เรื่องงานอย่างนี้เราจะแปลงร่างเป็น
ช้างไม่น่าบินได้เออบัตรขอขอฮีเลือดก่อน
ไดโนเสาร์แล้ว
ขอฮีเลือดก่อนเพราะเป็นการแน่เลยเพราะว่าช้างปกติมันบินไม่ได้ไงล่ะมาดิการมาดิอ่ะ อ่ะอ้าว
อ๋อ
เอา เอาไม่ใช่การหรอกเหรอเอาแล้วช้างช้างไม่น่าจะบินได้นะทุกคนแล้วทำไม
เดี๋ยวผมจะบินแบบกินช้างกันเดี๋ยวผมจะยกช้างขึ้นมา
เอ้า คืออะไรคือเราโดนหลอกเหรออู้ทุกคนเราโดนหลอกแน่เลยเมื่อกี้จะต้องไม่ใช่แบบไม่ใช่ช้างแน่เลยเฮ้ยแล้วใครมันมาทุบหญ้าเรา
เมียว เม
อุ้ยีเอ้ยตัวอะไรเนี่ย
ยว เมียว
อุ้ย อู้ เฮ้ยมันเอาช้างไปได้ทั้งตัวเลย เฮ้ยตัวอะไรอะมันเหมือนมันเหมือนนก นกไดโนเสาร์เลยอะ
<coughs> นกไดโนเสาร์
อุ้ยอุ้ยทุกคนอย่าบอกนะว่ามันต้องโอ้มันเห็นเรา มัน มันโอ้ยโอ้ยทุกคนโอ้ยมันทำอะไรใส่เราอะเฮ้ย เฮ้ย หรือว่ามัน
ไดโนเสาร์ติดเกตติ้ง
มัน มันมันทำอะไรเราวะอุ้ยอุ้ยแต่ต้องเป็นมันแน่ๆเลย หรือว่าไม่ใช่การแกล้งแต่ว่าเป็นตัวนี้เหรอโอ้ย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 ทุกคนถ้าเราโดนเราต้องตาย จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ย
ไว้ชีวิตไว้ชีวิตทุกคนเราอ่อนให้หน่อยละกันเราอ่อน <laughs> เราอ่อนให้หน่อย
โอ้ย โอ้ยไปไหนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนมันมันได้เปรียบอะมันบินโฉบไปมาได้อะแถมมันสามารถทำลายร่างกายเราได้ด้วยดูมันดีทุกคนมันเห็นเราแล้วอะมันจะต้องจับเรากินเป็นอาหารแน่เลย
เอ้ย ท็อตแบบปลาได้
เหมือนช้างตัวเมื่อกี้
เฮ้ยท็อตนี้น่าสนใจนะครับ
ช้างตัวโคตรโคตรใหญ่ทุกคนแต่มันสามารถหอบไปได้ง่ายๆแค่ปีกสองข้างมันอะ
<coughs> มันสามารถปลาได้ด้วย เฮ้ยอยู่แล้วเอามัน
อุ้ยเอาไงดี รีบคราฟของดีกว่าเราจะได้แบบว่ามีอาวุธไปสู้กับมันปึ๊บปึ๊บโอ้แค่นี้น่าจะยังไม่พอต้องขุดเพิ่มขุดเพิ่มเร็วเร็วตอนนี้มันยังแบบว่ายังยังแบบยังง่วงนอนหรือว่ายังสลึมสลืออยู่เร็ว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 กว่านี้เร็ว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 กว่านี้
เราเป็นโหด หวานมันทำอะไรอยู่วะทุกคน
โอเค มันเฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ทุกคนงั้นตอนนี้เราต้องรีบคราฟชึบชึบแล้วก็วางอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็เอ่อเอาที่ขุดด้วยแล้วกันมาทุกคนเราทำที่ขุดเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาขุดหินโอ้ยโอเคทุกคนมันยังสลึมสลืออยู่ตรงนั้นละมั้งไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันรีบขุดก่อนปึ๊บ
นี่คืออะไร
เอาเป็นว่าเราจะทำขวานหินไปไปสู้กับมันแล้วกัน
อย่า อย่าไปยุ่งกับมัน
โอ้ทุกคนตะวันจะตายแล้วอ่ะหัวใจหวานแบบเหลือแค่นิดเดียวเองอะอาหารก็ไม่มีฮิวด้วยอุ้ย เฮ้ยมันขยับแล้วทุกคนรีบคราฟของเราต้องรีบไปคราฟของปึ๊บปึ๊บอุ้ยแล้วของเราตกด้วย
โอเคปล่อยให้หวานเดินก่อนแล้วกัน
โอเคทุกคนเราได้ของมาสู้กับมันแล้วมาดิแต่ตอนนี้ต้องหาอาหาร
หาอาหาร
อุ้ยอาหารอยู่ตรงนั้นแล้วมันอยู่ตรงนั้นทุกคนเราไปหาที่อื่นก่อนดีกว่าตอนที่มันยังไม่เห็นเราเอ่ออาหารต้องการอาหารด่วนจะได้ฮิวเลือดแล้วก็ไปสู้กับมันไปไหนดีอาหารอยู่ไหนอาหารอยู่ไหนอุ้ยมีนิดเดียวเองแต่ไม่เป็นไรไปโอเคอุ้ยทุกคนมันเริ่มมืดแล้ววะ ทุกคน มันย่องมาตอนไหนอ่ะ โอ้หัวใจจะวาย โอ้หัวใจจะวายทุกคนหัวใจจะวายจริง หัวใจจะวายอุ้ยมันแอบมาย่องมาตอนไหนอะปล่อยฉันไปเถอะนะปึ๊บปึ๊บอุ้ยเราตีมันไม่เข้าเลยอะหรือว่าผิวหนังมันแข็งแกร่งมากเหรอทุกคนอุ้ยผิวหนังมันแข็งมากแน่ๆเลยทุกคนปึ๊บอุ้ยเออ
เออ เอ้า
เอ้า อะไรอะคือมันทำอะไรเราเมื่อกี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตายเลย
ผมไม่อยากเชื่อว่ายิงมันสามารถยิงโดนนะครับเมื่อกี้
โอ้ย โอ้ทุกคนเราสู้มันไม่ได้จริงๆว่ะมันทั้งบินได้ทั้งแข็งแรงแล้วก็
เคยเจอไดโนเสาร์พ่นระเบิดหรือเปล่าเดี๋ยวนี้จะเป็นไดโนเสาร์แบบไดโนเสาร์แบบทิ้งระเบิด
อุ้มเราไปไหนก็ได้อ่ะโอ้ทุกคนขนาดช้างยังอุ้มได้เราจะไปเหลืออะไรล่ะเอาเป็นว่าเอาไงดีเราไปขอพรรูปปั้นดีกว่ารูปปั้นนี้มันเคยขอพรได้ใน อี พี ก่อนโอ้โอ้มีเป็นหัวลำโพงอยู่ตรงนั้นโอ้แล้วก็มีซอมบี้ถือปืนอยู่ตรงนั้น
ไม่หวานไม่ได้ยินเสียงระเบิดเลย
เออ เออท่านเจ้าป่าเจ้าเขาคะท่านรูปปั้นคะช่วยช่วยทำให้หนูว่าหนีรอดจากตัวมังกรเมื่อกี้ไม่ใช่มังกรไดโนเสาร์เมื่อกี้อ้าวมันมาแล้วค่ะ ท่านคะท่านโอ้ ท่านโดนคาท่านโดนทำลายไปแล้ว โอ้ โอเคงั้นท่านก็ช่วยอะไรหนูไม่ได้โอ้ my god ท่านช่วยอะไรหนูไม่ได้เลยช่วยตัวเองเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเราต้องอุ้ยเสียงอะไรอุ้ยเสียงคุ้นๆเสียงเออโอ๊ยบาซูก้านี่โอ้ยหนีไม่ทันว่าอยู่เสียงคุ้นๆเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวนะไดโนเสาร์ที่ยิงบาซูก้าได้เอะอะไรคือไดโนเสาร์ที่ยิงบาซูก้าได้วะไม่ใช่บอกว่ามันไม่ใช่แล้วแกเป็นใครฮะแกเป็นใครแกเป็นใครอุ๊ยเสียงคุ้นๆใช่แน่ๆใช่แน่ๆฮึบอย่าแกเป็นใครเนี่ยแกมันไม่ใช่นกไดโนเสาร์เออแต่ไม่ใช่ฉันว่าไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆคิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆแต่มันไม่ใช่ไง
เอาไม่ใช่เหรอ
แกมันไม่ใช่นกไดโนเสาร์แกมันเป็นคนแน่ๆใครปลอมตัวมาแกล้งเนี่ยอุ้ยทุกคนนกที่ไหนมันจะยิงบาซูก้าได้วะมันถามจริงเหอะเนี่ยดูมันดิดูมันทำรอยหน้ารอยตาทุกคนนกสีอะไรเนี่ยมันคุยกับเราได้สีส้มไงแกอย่ามาใกล้ฉันอย่าเอ้าอะกาเขาว่าต้องเป็นแกแกกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะเขาคิดไว้แล้วแกแน่ๆเลย
เอา นกสีอะไร ก็หลังจากนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย